สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel คุณเห็นภาพนี้หรือเปล่า เป็นภาพที่อบอุ่นนะครับ บินบรรลือฤทธิ์ ไทยเอกพันธ์นะฮะ ก็เป็นเฟรมที่ดีในการถ่ายรูปคู่กัน น้องซันเนี่ยใส่ชุดสีขาวบริสุทธิ์เลยซันเนี่ยเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อสีขาวนะสังเกตมานาน แล้วก็แพรวพราวใส่ชุดสีขาวบวกกางเกงยีนซึ่งเป็นอะไรที่ทำให้หุ่นดีมาก อบอุ่นมากๆอ่ะนางกล่าวนะครับคุณพัฒนันอบอุ่นมากๆเลยขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆท่านที่เมตตาต้อนรับอย่างอบอุ่น ต้นปีหน้าจะต้องไปดูแลแฟนที่กองถ่ายหนังละครและฝากคนในทีมงานแสงทองไปด้วยสองคนรอติดตามนะคะจะเป็นใครและขอบคุณพ่อกับแม่ยายมากๆนะคะธนาธรสมศรีแฮชแท็กไปที่พ่อน้องซันด้วยซึ่งมัน โอเคมากๆสำหรับการที่ได้เห็นแพรวกับซันนะครับมีความรู้สึกที่ดีต่อกันแล้วก็มีในเรื่องของกำลังใจพลังงานที่ดีให้กับน้องซันนะครับพลังงานที่ดีกำลังใจที่ดีเนี่ยมันจะส่งผลให้ศิลปินเนี่ยเกิดความตั้งใจในการแสดงผลงานนั้นๆออกมา น้องซันรับบทเป็นอะไรเป็นใครอ่ะเดี๋ยวรู้กันแล้วก็ฝากอีกสองคนทีมแสงทองไปด้วยเนาะว่าอ่ะเป็นใครก็ยังไม่รู้อยู่ดีนะเพราะแอดไม่ได้รู้เรื่องของเขายี่สิบสี่ชั่วโมงแต่เราก็สามารถที่จะวิเคราะห์ได้ในเหตุที่มันจะต้องเป็นไปได้นะอ่าส่วนคิมเนี่ยนะครับคุณคิมเป็นไงล่ะคนที่หาว่าแพรวพราวไม่ดันเด็กในวงนางก็หาช่องทางดันของนางอยู่นะใจเย็นๆดูกันยาวๆคนดีไปไหนก็มีแต่คนรักอ่าก็ต้องเป็นธรรมดาอยู่แล้วครับเป็นธรรมดาที่มีคนรักมีคนชอบเพราะสิ่งที่เราทำมันออกมาจากใจ เราสร้างความดีเราสร้างความ ที่เป็นอ่าน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันในการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับการอยู่ร่วมกับกองหรือการถ่ายละครทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อคัดแล้วนะครับอ่าสาม สอง หนึ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามบทแต่ คัดก็คือจบ จบก็คือหมายความว่าทุกคนยังสานสัมพันธ์ต่อได้ในฐานะเพื่อนพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยนี่คือกอง อ่ากองละครนะครับกองถ่ายนะตกลงเขาเรียกกองถ่ายหรือกองละครเนี่ยเรียกได้หมดเลยเนาะ คนบุญก็ต้องมาเจอคนบุญคือกันทุกคนมีคุณค่าในตัวเองเสมอ รอดาราสาวน้อยนาริตะด้วยนะคะอ่ะก็ต้องรอไปนานๆเพราะว่าน้องยังไม่โตเนาะแต่ถ้าเกิดว่าน้องโตเนี่ยน้องจะมีแววสวยเหมือนแพรวๆนะครับอ่ะก็ต่อกันอีกนะครับไปกัน ก็คือให้กำลังใจป่าปีถึงกองถ่ายกับอีกสองคนในแสงทองมารอรุ้นกันว่าจะเป็นไผ ลุ้นลุ้นลุ้นดีใจด้วยรอติดตามอ่ะต่างคนต่างลุ้นนะครับกรี๊ดรออะไรอยู่รอติดตามเลยว้าวว้าวว้าวรอติดตามค่ะพี่บอสรอติดตามรอติดตามเยอะมากนะน้องวินเนอร์หรือเปล่าเนาะเออหรือจะวินเนอร์ อ่ะลองคิดตามสิ วินเนอร์เนี่ย น่าจะได้นะ โดยรวมบุคลิกท่าทางอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เสมอไปเพราะว่าบางครั้งเนี่ยทางสื่อก็ต้องการที่จะหลอกเราเพื่อเป็นการตลาดให้เราเนี่ย เข้ามาดูเข้ามาชมแล้วก็ลุ้นอะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับเราก็ต้องนะใจเย็นๆใครได้ใกล้ชิดสัมผัสก็ต้องรักและเอ็นดูแหละคู่นี้อ่ะทางนี้ก็บอกมาว้าวรอติดตามกันจ้างติดตามกันเยอะเหลือเกินนะฮะติดตาม YouTube กันเยอะหน่อย <laughs> เป็นยังไงครับคนที่หาว่าแพรวๆเนี่ยไม่มีปัญญาแล้วก็ไม่สามารถที่จะไป รู้จักหรือสร้าง connection ให้กับคนอื่นๆได้เป็นยังไงครับคือนางอยู่วงการมานานของแท้ก็คือของแท้ ในเมื่อบางคนจะวัดกับตัวของเขาอ่ะเป็นเด็กแล้วยังจะมาวัดกับผู้ใหญ่ ถ้าถามในเชิงของ ชั่วโมงบินนะครับแพรวๆชั่วโมงบินสูงกว่านะแต่เพียงแต่ว่าเขามาพลาดแค่เรื่องเดียว คือเรื่องที่มันแบบมีความเจ็บปวดอยู่ข้างในแล้วตัวเขาเองเขาก็จะไประบายกับคนที่รู้จักอย่างเช่นมือมิกหรือใครก็ตามแต่ทุกสายอาชีพเนี่ยถ้าแพรวๆได้ระบายแพรวๆได้พูดนะครับ มันก็เท่ากับว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ย ต้องทำอะไรผิดหรือเปล่าหรือ ต้องมีอะไรสักอย่างถึงทำให้แพรวๆเนี่ยไม่ happy หรือจะมองกลับกันนะครับผู้ชายอาจจะดีจนเกินไปอาจจะดีมากแล้วก็เป็นคนที่สร้างเงินเก่งหาเงินเก่งเพื่อครอบครัวแต่ทุกสิ่งทุกอย่างไอ้ดิวบอกเลยว่าต่อให้คุณเก็บเงินเก่งขนาดไหนร่ำรวยขนาดไหนคนมันไม่ชอบก็คือไม่ชอบ นะครับ อะไรที่เป็นสเปคอะไรที่ไม่ใช่เทส รวยขนาดไหน กู้ก็ไม่ชอบกู้ก็ไม่เอา คุณอย่าลืมว่าแพรวพราวแสงทองเนี่ยมาก่อนบิ๊กแล้วเขาก็ มีหน้ามีตาในเรื่องของหมอลำตั้งแต่วัยรุ่นนะเนาะจนพัฒนามาถึงขนาดเนี้ยคือทุกอย่าง ย้อนกลับไปดูอะไรที่มันเก่าๆอ่ะมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากในเรื่องของหน้าตาเรื่องของการทำศัลยกรรมที่พูดตรงๆเลยนะว่าว่าเธอก็ไปทำศัลยกรรมมาแต่เป็นศัลยกรรมที่ทำแล้วให้เธอรู้สึกสบายใจก็ไปทำแค่นั้นนะครับนะอันนี้ก็คือวิเคราะห์ฟังเฉยๆเนาะเกี่ยวกับเรื่องของความอบอุ่นของผู้ใหญ่นะแล้วก็เรื่องของความเมตตาที่ท่านเนี่ยให้การต้อนรับอย่างดีมาตลอดต้นปีหน้าเตรียมตัวเลยนะต้องไปดูน้องซันถ่ายกองละครถ่ายหนังเป็นที่เรียบร้อยและที่สำคัญขาดไม่ได้อีกสองคนในแสงทองจะเป็นใครเย่เย่เย่อันนี้มาลุ้นต่อไปแล้วกันนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ